ยินดีต้อนรับสู่รายการ sarara nekorock นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ ro2 หรือ Ragnarok 2 นะคะ เรามาดูการดูอาชีพของตัวละครกันเลยค่ะ เริ่มมา อันนี้นักดาบนะคะ อาชีพ Fighter Shoulder อันนี้อาชีพ Magic นะคะ ดารา นักธนู อันนี้นินจานะคะ หรืออาชีพโจร อันนี้อาชีพนักบวชหรือพระนะคะ มาดูอาชีพ มันจะมีอาชีพเสริมนะคะ คือ จ็อบ มาดู อันนี้ทำอาหารนะคะ อันนี้ทำน้ำยา นักเล่นแร่แปรธาตุ อันนี้ สร้างอาวุธนะคะ ตัวสร้างอาวุธ นี่ ส่วนอาชีพนี้ อาชีพทำเกราะ พวก ทำเสื้อผ้านะคะ ดูหน้าตาทรงผมกันนะคะ แล้วก็ส่วนสีผมนะคะ ทั้งหมดมี 15 สีนะคะ ดูเรื่อยๆเลย ส่วนหน้า ส่วนสีตามีทั้งหมดกี่สีวะ 7 8 9 10 สีเยอะ เรียกว่าตัวละคร คงสร้างกันไม่ซ้ำกันแน่นอน ส่วนเสียงมีทั้งหมด 4-5 เสียงนะคะ
준비됐어. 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 준비됐어.
준비됐어?
นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรรูปแบบตานะคะ มาดูของตัวผู้ชายบ้าง นี่ มาแล้ววีควีค อาชีพพระ เสื้อจะเป็นแบบนี้นะฮะ มาดูทรงผมกันนะคะ สีผม รูปแบบใบหน้า สีตา เสียงนะคะ
준비됐어. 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 준비됐어.
ส่วนรูปแบบตานะคะ ก็เหมือนของผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวมาขอเล่นตัวละครที่ สร้างไว้แล้วนะคะ เป็นสายพระกับ นักดาบนะคะ โอเคมาแล้ว การควบคุมนะคะ เดินหน้า W นะคะ เดินถอยหลัง ตัว S หันซ้ายกด A หันขวากด D นะคะ โอเค ส่วน ที่เรืองแสงนะคะ คือถ้าสมมติว่าเราใช้อาชีพ ทำน้ำยานะคะ ให้คลิกขวา การเป็นการรวบรวมสมุนไพรนะคะ เอามาสร้าง ส่วนการคุย MCP เอ้ย NCP นะคะ ให้คลิกขวานะคะ เป็นการพูดคุยตัวละคร โอเค ไป การสู้กับ มอนสเตอร์นะคะ ให้ถ้ากดซ้ายจะเป็นการแค่เล็งเฉยๆนะคะ กดขวาเป็นการโจมตี skin ก็แล้วแต่ทุกคนจะติดตั้งนะคะ เอาของ การเก็บของนะคะ ก็เช่นเคย คลิกขวานะคะ อันนี้คือ quest ด้านนี้ ส่วนนี้เหมือนเป็น quest สำรอง เอาไว้ทำว่างๆอะไรอย่างนี้ ส่วน quest สำรองดูได้จาก ตัวนี้นะคะ กดตัว O เอ้ย คลิกตัว ต้องเวลาจะกดตัวตรงจากตรงนี้นะคะ ต้องคลิกขวา เข้าไปเลย นี่ก็ จากตรงนี้นะคะ ถ้ามันเป็นแบบเป็นแบบว่างๆแบบนี้นะคะ ให้คลิกขวาแล้วกด complete แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะคะ เพื่อมันจะได้โชว์ตรงนี้ว่าคุณต้องไปทำอะไรบ้าง อันนี้ส่วนอันนี้นะคะ skin นี่กดตัว T ช่วย แล้วก็อัปเกรดกันไปนะคะ ซึ่งเลเวลเราอัพเมื่อไหร่ ตรงนี้คือ XP ของเลเวล ของสายอาชีพนะคะ ส่วนนี้เป็น อาชีพเสริม โอเค ไป กดตัว C กดตัว C ก็ เป็นเหมือนประมาณว่าที่เราใส่ชุดหรืออะไรนี้นะคะ การ์ดนี้ไม่แน่ใจไม่รู้เลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่อัปเกรด status นะคะ โอเค ส่วนนี้อะไรเอ่ย นี้ไม่รู้ เอาออกไปก่อน อันนี้เหมือนเป็น G พวกเป็นอีโมอะไรพวกนี้นะคะ มองไม่เห็นค่ะ โอเค ไป อันนี้ก็ quest อันนี้ตั้งพวกตั้งค่านะคะ ซึ่งเวอร์ชันยังเป็นตัวภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ส่วนกดตัว J ก็เป็นอาชีพเสริมที่เราทำ อย่างเช่น craft ใบชา
달콤한 포션이 완성되었어요.
craft ตัวนี้
달 콤 한 포션 이 완 성되 었어요.
ซึ่งตัวนี้จะได้ฟรีนะคะ อันนี้ก็จะได้ฟรีมา2อัน ส่วนอันนี้ก็ต้องไปเรียนรู้เอานะคะ ซึ่งเรียนรู้เลเวลแรกๆก็จะ เสียประมาณ 71 บาทนะคะ ไม่รู้ว่าเรียก เกมนี้จะเรียกเงินว่าอะไรนะคะ ก็ขอเรียกว่าเป็นบาทแล้วกันง่ายดี อ๋อ แล้วเราก็ต้องสมมติเราค่ะ คราฟนี้ได้แล้วนะคะ เราต้องมาซื้อขวดเพื่อจะคราฟเป็นตัวนี้นะคะ ไป ส่วนหินก้อนนี้นะคะ สำหรับสายอาชีพ อาชีพอะไรวะ อาชีพเสริมของ ตัวสร้างอาวุธนะคะ ลาลาลาไปแล้ว เอ๊ะ มีอะไรที่ยังไม่บอกนะ ส่วนนี้ก็เป็นการ์ด ว่าเราได้การ์ดอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ การ์ด คีโมบอกแล้ว นี้บอกแล้ว ส่วนกิล จะมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่แอดมิน พอดีช้า ไม่ค่อยชอบนะ ไม่ค่อยชอบส่งสิง อันนี้ก็เป็นพวกม้าขี่ เอ้ย ไม่ใช่ ตัวขี่ นี่ อย่างนี้เป็นต้น อย่างเงี้ย น่ารักเชียว อยากได้ตัวเนี้ย น่ารักอ่ะ ตัวนี้ก็สวย ทั้งหมดนะคะ ส่วนนี้ร้าน ส่วนอันนี้คงจะเป็นการตั้งร้านค้านะคะ โอ้มาช้าเลย ทีเดียว ส่วน Kingdom น่าจะเป็น ว่าเราจะอยู่กลุ่มไหนนะคะ ก็คงประมาณนั้น นี้ก็ My Friend พอดีแอดมินไม่มี My Friend นะ Party อันนี้ก็เหมือนเฟิร์สหาปาร์ตี้ว่า เราจะอยู่ปาร์ตี้อะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นดัน you can sarara nekorock ชอบอยู่ Channel 12 นะคะ เพราะว่าเป็น Channel ที่โล่งที่สุดแล้ว เท่าที่ดูนะคะ การกดดูไอเทมนะคะ กดตัว B ไอเทม ส่วนตรงนี้ก็คือพวก ช่องของนะคะ นี่กระเป๋า อะไรเป็นต้นนะคะ สิ่งที่เราเก็บมาเลย ลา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  เอ๊ะ ตีได้ด้วย โอ้โห เลเวล8 ไม่ไหวมาก ตายอ่ะพอดี เฮ้ย มีใครมานอนตายตรงนี้เนี่ย อ้าว กดทำ quest ไม่ได้ ต้องอัพเป็นเลเวล5ก่อนนะ จะได้ quest เพิ่ม จะไหวไหมเนี่ย ไม่ดูเลย สายฟ้านี่เป็นตัวที่อ่อนแอที่สุดแล้วนะคะ ค่าป้องกันน้อย โอเคเฮ้ย เห็นไหมได้ quest เพิ่มมานะคะ quest เสริมนะคะ ให้คลิกซ้ายนะคะ เปลี่ยน คลิกซ้ายนะคะ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วคลิกตรงนี้ เราก็จะรู้ว่า quest ให้เราทำอะไรบ้างนะคะ โอเค complete อันนี้แปลว่าภารกิจเสร็จสิ้น โอเค ไปทำ มีอะไรให้ทำบ้างนะ เพราะว่า เต็มแล้วนะ โอเค จะเก็บเฟซทีละอย่าง มีทำอะไรบ้าง Get the red point, red point, get the blue point, get the purple point กดตัว J yeah นี้เปล่า คือ มัน red point หรือว่าจะให้สร้างหรือเปล่าอ่ะ มี paper point คงประมาณนั้นแน่เลย ก็ชัวร์ สร้างน้ำยาก่อน
달 콤한 포션이 완성되었어요.
น้ำยาอยู่มีอันเดียว ไม่ ต้องไปหาผักก่อน สมุนไพรจ้า อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้ว นี่จะ flower หรือว่าจะคลิกขวาก็ได้นะคะ เป็นการเดิน หรือไม่กด W แล้วก็ใช้เมาส์ในการเลื่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ง่ายดีแล้วแต่สะดวกนะคะ ส่วนเงินก็ดูตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นเงินที่เราเติมเงินนะคะ อุ้ยลืม เติมอัพชูใช้ดีไหมนะไม่เอาดีกว่า อันนี้ดีกว่า Magic Power ไม่เอาพลังโจมตีบ้างดีกว่า พอเรากดอัปเกรด skill แล้วนะคะ เราจะเลื่อน มาแบบนี้นะ เลื่อนสลับกันก็ได้ Let's go ไป
그대 에게 축복을.
เพิ่มบัฟที่ตัวเอง อุ้ยลืม สมุนไพร มันอยู่ไม่ได้ มันใหญ่ยุ่นะคะ ต้องเก็บสมุนไพร โอเค แล้วก็คราฟกันตรงนี้นะ
달콤한 포션이 완성되었어요.
ที่ขึ้นเมื่อกี้นะคะ คือเราทำ quest ของเหรียญทองเสร็จแล้วนะคะ มันเลยขึ้น
달 콤한 포 션이 완성되었어요. 달콤한 포션이 완성되었어요.
อ้อลืมอัปเกรด เพิ่มอะไรดี เพิ่มค่าพลังโจมตีแล้วกัน เย่เอ๊ะลืมดู S point โอเค พอ ถ้าโดดนะคะ ให้กด space bar ชุบอย่างนี้ อย่างนี้ นี่นะคะ คือตัว NPC ของแต่ละอาชีพนะคะ
어서 오 세요. 약이 필 요하신.
อันนี้น้ำยา ผู้สร้างยานะคะ
저 안녕히 가세요.
เอาลืม
어서 오세요. 잘 오셨
เมื่อพูดมาก ลืมขายของบางส่วนนะคะ ที่ไม่ต้องการ โอเค
저 안녕히 가세요.
แล้วก็กดตัว J นะคะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ครับ
달콤한 포션이 완성되었어요.
เอ๊ะ ทำไมไม่ได้วะ หรือว่าต้องให้ตี monster แล้วเจอ สงสัยตี monster แล้วต้องเจอนะคะ ว่าง่ายก็คือเก็บมาจาก monster นะคะ ส่วนนี้อาชีพอะไรวะ
어서 오 세요. 어떤 무기를 원하시나요?
อ๋อ อันนี้อาวุธนะคะ ลาอาวุธ อาวุธพระ โอ้ย ต้องเลเวล7แน่ นี่ไงเลเวล5 โอ้โห
또 오세요.
165 หากันล่าเลือดไปเลยนะ
어서 와 요. 찾는 게 있나요?
อันนี้ก็ชุดนะคะ
다음 에 또 찾아줘요.
น่าจะเป็นชุดนักรบ
어 서 와요.
อันนี้ก็อาชีพ
잘 가 요.
เย็บผ้านะคะ สร้างเกาะนี่ ชุดนี้เลย ชุดสวย ถ้ากด I นี่จะเป็นสัตว์ขี่นะคะ ตัว C คลิกตรง job เอานะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นชุดอาชีพได้นะคะ
어서 오세요. 무얼 찾으시죠?
นี่อันนี้
다음에 또 들러주 세요.
ชุดเหมือนกันนะคะ ชุดนักเวทชาย
오 늘은 엘레강스한 물건이 많네 요.
อันนี้ชุดนักเวทหญิงนะคะ
또 오도 록 해요.
อันนี้กล่องจดหมาย กด M mail ถ้าคลิกขวานะคะ ออกมาดิ ไม่ลบ ทำไมกดไม่ได้ อ่านแล้วนะคะ ส่วนกด Company Mail นี่คือ สามารถเขียนข้อความแล้วก็ส่งของไปได้นะคะ อย่างนี้เป็นต้น ของไม่ได้ ลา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  นี้อะไรวะ ขายอะไรวะเอ่ย
어서 오세요. 정말 좋은 물건이 아주 많답니 다.
อันนี้ขายกระเป๋านะ ดูกระเป๋า แพงระยำมาก
정말 감사드리고요. 또 오세요.
제 요리를 맛보러 오셨나요?
อันนี้ก็อาชีพทำอาหารนะคะ
잘 가요. 어서 와요.
เป็นเชฟ
요리가 고급이라 입맛에 맞을런지 모르겠네요.
ส่วนครับตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ฝึกฝนเพิ่มทักษะนะคะ
어, 포 션을 팔고 있습니다.
นี่ขายน้ำยาเนี่ยลองซื้อสักอันดิ
그거
ตรงนั้นจะเพิ่มไหมอ่ะ
좋다고 하 던데.
ไม่เอ่ย เพิ่มด้วย อาชาเฮ้ย
안녕히 가세요.
แปลว่าเล็กธรรมดานะคะ ส่วนนี้อาชีพสร้างอาวุธนะคะให้มาคุยกับคนนี้
뭐 하 러 온 거 야?
นี่ไอเทมลิงก์
빨리 가. 뭐 하러 왔 어?
นี้ที่คราฟนะคะ ลาลาลา
잘 오셨어요.
ส่วนนี้ก็เหมือน
안녕히 가세요.
ดี status อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ไปดู
어서 오 세요. 잘 오셨 어.
ว่าจะ craft อะไรได้บ้างเอ่ย Alone one full นี่ที่ craft ได้ต้องใช้เงินจำนวนนี้นะ ถึงจะเรียนรู้ได้ แพงชะมัดเลยอ่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์ อ๋อ ก็พบกันใหม่ในวันหน้านะคะ กับรายการ sarara nekorock นะคะ วันนี้มาแค่แนะนำตัวเกมนะคะ บ๊ายบาย ดูดิ บ๊ายบาย